สวัสดีวันปีใหม่ไทย ครับ เนื่องในโอกาสช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ ปี 2566 ผมก็อยากจะอำนวยอวยพรความสุขความสวัสดีมายังเพื่อนพี่น้องข้าราชการกรมประมง พี่น้องชาวประมง เกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำรวมถึงผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมประมงทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสนี้กับผมขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงสิ่งที่ท่านเคารพนับถือนะครับ ได้ดลบันดาลให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความเข้มแข็งทั้งกายทั้งใจ มีความสุข มีความสวัสดี นะครับ มีความก้าวหน้าในธุรกิจการประกอบอาชีพทุกประการ ในช่วงนี้มีการเดินทางกันมาก ดังนั้นจึงขอให้ท่านเดินทางด้วยความระมัดระวัง มีสติสัมปชัญญะ ในการขับขี่ยานพาหนะตลอดจนการเดินทางไปไหนมาไหน ขอมีความปลอดภัยทุกประการ และขอมีความสุขในช่วงเทศกาลนี้ หลังจากนั้นก็ขอให้กลับมาทำงานด้วยความหัวใจที่มีความสุขทุกประการครับ สวัสดีครับ